คุณเองคงรู้จักดิเดียร์ ดร็อกบา เพราะเขาคือกองหน้าที่พร้อมจะซัดประตูได้ทุกเมื่อ และครบเครื่องที่สุดในยุคนั้น แต่วันนี้เกาะติดเชลซีจะพาคุณมารู้จักกับ 5 สิ่งที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่ 1 ดร็อกบากับช่วงก่อนมาอยู่เชลซี ดิเดียร์ ดร็อกบาเกิดเมื่อวันที่ 11 มีนาคม ปี 1978 ที่เมืองอาบีจาน ประเทศไอวอรี่โคสต์ ดร็อกบาอาศัยอยู่ที่นั่นจนกระทั่งเขาอายุ 5 ขวบ ก่อนที่พ่อและแม่ของเขาจะส่งเขาไปอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสกับมิเชลโกบา ผู้ที่เป็นลุงของเขาเอง ซึ่งเป็นนักฟุตบอลอาชีพในตอนนั้น และตั้งแต่นั้นมาดร็อกบาก็ได้เริ่มซึมซับบรรยากาศของโลกฟุตบอล อันดับที่ 2 สถิติยอดเยี่ยมของดร็อกบา เมื่อฤดูกาล 2004-2005 เป็นฤดูกาลแรกที่ดร็อกบาลงสนามในชุดของเชลซี โดยรวมแล้วเขาเล่นให้เชลซีไปทั้งหมด 9 ฤดูกาล โดยแบ่งเป็น 2 ช่วงเวลา โดยช่วงแรกนั้นเริ่มต้นในฤดูกาล 2004-2005 ถึง 2011-12 และช่วงที่ 2 คือในฤดูกาล 2014-15 ดร็อกบาลงเล่นให้เชลซีไปทั้งหมด 381 นัด ยิงไปถึง 164 ประตู และเขายังทำประตูในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลเดียวให้เชลซีได้มากที่สุดด้วย โดยยิงไปถึง 29 ลูกในฤดูกาล 2009-2010 อันดับที่ 3 ดร็อกบากับทีมชาติของเขา ดร็อกบาลงเดบิวต์กับทีมชาติไอวอรี่โคสต์เป็นครั้งแรกในปี 2002 มีบทบาทสำคัญในการช่วยให้ทีมชาติผ่านเข้าไปแข่งขันในรอบฟุตบอลโลกเป็นครั้งแรก ซึ่งจัดแข่งขันที่ประเทศเยอรมนีในปี 2006 ดร็อกบาเป็นคนแรกในทีมชาติที่ทำประตูในฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย โดยยิงประตูในเกมที่แพ้อาร์เจนตินา 2-1 โดยรวมแล้วดร็อกบาลงเล่นให้ทีมชาติไอวอรี่โคสต์ไป 105 นัด ยิงไปถึง 65 ประตู ทำให้เขาขึ้นแท่นเป็นดาวซัลโวสูงสุดของทีมชาติอีกด้วย อันดับที่ 4 ซัดประตูชัยในนัดชิง คงมีแฟนบอลเชลซีไม่กี่คนที่จะลืมเลือนประตูสำคัญ ที่ช่วยให้เราชนะบาเยิร์นมิวนิกในสนามของพวกเขาเอง ในเกมแชมเปี้ยนลีกช่วยให้เราคว้าแชมป์ยุโรปได้เป็นครั้งแรกเมื่อปี 2012 ขณะที่เกมเหลือเพียง 2 นาทีในช่วงเวลาปกติ ควนมาต้าเปิดลูกเตะมุมมาที่หน้ากรอบ แล้วดร็อกบากระโดดโขกเข้าไปที่เสาแรก ช่วยให้ทีมตีเสมอสำเร็จ ก่อนที่ดร็อกบาจะรับหน้าที่สังหารจุดโทษลูกสุดท้าย ยิงไปตรงข้ามกับมานูเอล นอยเออร์ที่พุ่งตัว ช่วยให้เชลซีขึ้นไปคว้าแชมป์เป็นครั้งแรกได้ในประวัติศาสตร์ อันดับที่ 5 ดร็อกบากับสงคราม ย้อนกลับไปในช่วงรอบคัดฟุตบอลโลกเมื่อปี 2006 ไอวอรี่โคสต์ต้องชนะซูดานเท่านั้น ถึงจะมีสิทธิ์เข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายของฟุตบอลโลกเป็นครั้งแรก และหลังเกมที่พวกเขาสามารถชนะไปได้ 3-1 ระหว่างการเฉลิมฉลองในห้องแต่งตัว ดิเดียร์ ดร็อกบาคว้าไมค์และเดินที่หน้ากล้องถ่ายทอดสด พร้อมกับเพื่อนนักเตะทุกคน และคุกเข่าเพื่อขอร้องให้กลุ่มติดอาวุธยุติสงครามลง หลังเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้น ผ่านมาอีก 3 ปี สงครามกลางเมืองของไอวอรี่โคสต์ก็ค่อยๆเบาลงเรื่อยๆ ดร็อกบาถูกยกย่องจากนิตยสารไทม์ให้เป็น 100 ผู้มีอิทธิพลของโลก ในสายตาของคนทั่วโลก เขาอาจจะเป็นยอดนักเตะคนหนึ่ง แต่ในสายตาของครอบครัวและประเทศ เขาคือวีรบุรุษ
Chelsea, Chelsea, no one can stop us now.